สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ เอาละค่ะ พลังงานชาวธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ พลังงานของคุณสามใบ แล้วก็สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่ตัวตนของชาวธาตุน้ำเป็นอยู่ มีนกรกฎพิจิก ณ ขณะนี้หมอแจนไม่ได้ดูดวงของใครคนใดคนหนึ่งของชาวธาตุน้ำ เราไม่รู้จักคุณและใครคนของคุณเป็นการส่วนตัว หมอจะพูดถึงด้านพลังงานนะคะ บางคนอาจจะฟังแล้วเหมือนพลังงานคนที่เรายังยังรู้สึกเชื่อมโยง หรือคนที่คุณคุณดูดูคุยคุยกันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มาค่ะ ไพ่ที่ตกออกมาแล้วหมอแจนจะใช้เลย พลังงานของตัวคุณชาวธาตุน้ำสามใบ ไพ่ที่คุณได้นะคะ ห้าดาบ แล้วก็ เอ่อ ราชา คิงนะคะ คิงดาบนะ อีกใบหนึ่งเก้าไม้เท้า พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้พลังงานของตัวตนของคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณอะรู้สึกว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นความขัดแย้งนะคะ เป็นความขัดแย้งกับตนเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ เอ่อ ความขัดแย้งเช่น เรารู้สึกว่าเราอะนะคะ อยู่ได้ด้วยตนเอง ใช้เหตุผล เราใช้เหตุผลตรรกะในการดำเนินชีวิตทั้งเลือก <laughs> ทางด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เราก็เลยสร้างกำแพง สร้างขอบเขตของตัวเราเอง แล้วก็ตั้งกฎเกณฑ์กติกาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้วยความชัดเจนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยนะ พิจารณาใคร่ควรทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในการดำเนินชีวิต เพราะว่าปกติชาวธาตุน้ำจะเป็นคนที่มีความรู้สึกนะคะ อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ ดูแลผู้อื่น เอ่อ เทคแคร์อารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น จนทำให้ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง พลังงานของคุณคือการกลับมาอยู่กับตนเอง สร้างขอบเขตไม่ให้คนอื่นเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้ให้ความชัดเจน ไม่ได้ให้ความจริงจังจริงใจกับเราเนี่ย เราสร้างขอบเขตแบบ แบบจริงๆจังๆเลยนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าใครจะเข้ามาคุยแบบเล่นๆน่ะ เราไม่ต้องการ ถ้าชาวธาตุน้ำบางคนที่คุณต้องการที่แบบว่าคนที่ เอ่อ อยากได้ความรักที่แต่งงานอยู่ชัดเจนจริงจังกับตัวเองเนี่ยนะคะ คุณถึง คุณถึงจะให้เขาคนนั้นเนี่ยพยายามสร้าง เขาเรียกว่าอะไร สร้างความจริงจังความชัดเจน เพื่อนะคะ คำพูดและการกระทำของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะใช้เหตุและผลนะคะ มากกว่าใน ใน ในพื้นดวงของคุณจริงๆอะนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้าถูกต้องคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าพลังงานรวมของคุณถูกต้องนะคะ มีนกรกฎพิจิก ทีนี้บางคนนะคะในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะไปคุยกับใครบางคนที่เหมือนว่า เรากำลังสองจิตสองใจว่าเขาจะลงทุนในความสัมพันธ์ไหม มี energy ของคนที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ หรือเขายังไม่ขยับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ แบบครึ่งๆนะคะ มันมีเรื่อง conflict ของระยะเวลา เช่น คุณอาจจะต้องการเวลาแค่ตรงนี้ให้ limit แต่เขายังไม่สามารถนะ ทำตามความต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่เราอะ เหนื่อยกับความรักมามากพอหรืออะไรก็แล้วแต่นะ บางทีคุณก็ขัดแย้งกับตัวเองว่า เออ ฉันไม่อยากมีความรักอะ ฉันดูแลตัวเองได้นะคะ เรา ตั้ง energy แบบเราหน้านิ่งอะ เราหน้าตรงอะ ถ้าใครเข้ามาไม่ดีเนี่ยนะคะ ไปไกลๆ ไปเล่นที่อื่นนะคะ อย่ามาทักคุยแบบสวัสดีกินข้าวยังอะไรเงี้ย แล้วก็หายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะ King of Swords เนี่ย เป็นอะไรที่ตรงจริงชัดเจนแล้วใช้เหตุผลนะคะ ไม่ไปหลงคารมอะไรใครง่ายๆแหละนะคะ คุณแบบคุณเข้าใจแล้วว่าจะใช้เหตุผลในการที่จะคบใครสักคนหนึ่ง ต้องมีเหตุมีผลตามนี้ตามนี้อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเข้ามาไม่ได้ดีนะคะ คุณก็จะสร้างกำแพงหรือตัดคนนี้ออกไปนะคะ คุณไม่อยากวุ่นวายใจอ่ะ แบบมาทำไมอ่ะ มาเป็นภาระหรือมาทำไมให้ฉันต้องเหนื่อยหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้ บางทีคุณอาจจะอยู่คนเดียว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งมากกว่าเดิมที่คุณเคยเป็นน่ะนะคะ ปฏิกิริยาที่คุณสร้างเพื่อให้ผู้คนให้คนอื่นเห็นน่ะนะคะ ว่าคุณเข้มแข็งคุณอยู่ได้ คุณสตรองนะคะ อ่า นะคะ ประมาณนี้ใช้หลักเหตุและผลจะในการคบผู้คนแล้วแหละนะ จะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือ feeling ที่แบบเป็นการตกตกหลุมรักครั้งแรกอ่ะ คุณจะไม่ใช้สิ่งนั้นแล้วนะ บางคนมีประสบการณ์ชีวิตแล้ว หรือนะคะ เราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่มีประสบการณ์ชีวิตความรักมาเยอะมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ความรักว่า ต้องการมีกันและกันนั่นแหละนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้คบ มันยังไม่ได้คุย หรือไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นกิจลักษณะ เพราะประสบการณ์จากความรักที่คุณมีให้เขาหรือเขามีให้คุณก็ได้นะคะ มาทำให้เหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนมันเหนื่อยอะ เวลาที่จะคบกันมันมีเรื่องต้องเหนื่อยสิ่งนู้นสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละค่ะนี่นะ ประมาณนี้เป็น energy พลังงานของคุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเข้ามาครึ่งเดือนหลังนะคะ เมื่อกี้หมอพูดหรือยังหรืออาจจะพูดหรือไม่ได้พูดนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ สโคปจากนี้นะคะ ขอดูซิว่าใครจะเข้ามาหาคุณหมอจะอ่านเป็นด้านพลังงานนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะฟังไปว่าไม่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 ใช่เป็นคนที่คุณรู้จัก หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักก็ได้ ไพ่สิบดาบเนี่ยออกมานะคะ แสดงว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหรือเขาคนนั้นน่ะ อาจจะอาจจะแบบ มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์มาก่อนในอดีตนะคะ Temperance นะ นะคะห้าไม้ คือคนนี้เขามีความขัดแย้งกับตัวเองว่าเขาอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจนะคะเขาก็เลย คนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักอ่ะเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานได้ King of Pentacles เจ็ดเหรียญเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานกับเขานะคะชาวธาตุน้ำหรือพูดคุยหรือดูดูกันอยู่แล้วนะคะในอดีตเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วแต่ทีนี้เมื่อกี้เหมือนหมอได้พูดไปในด้านความสัมพันธ์ที่เปิดตัวตนพลังงานของคุณที่สามใบนะคะมันเชื่อมโยงกับไพ่อันนี้มากๆเลยอะนะคะคนที่เข้ามาเนี่ย คนคนนี้เคยเจ็บปวดเสียใจเขาพยายามยอมรับความเปลี่ยนแปลงคือเขาพยายามทำงานกับความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ healing เยียวยาจิตใจเพื่อที่จะไม่ให้มันมีปัญหาหรือบางครั้งนะคะมันมีผู้คนปัจจัยอื่นแวดล้อมนะคะภายนอกนะหมายถึงเพื่อนร่วมงานเขาหรือความคิดของตัวเขาเองที่กำลังอยู่ในขั้นตอน healing เยียวยาจิตใจที่พร้อมจะเปิดโอกาสนะคะคนคนนี้พิจารณาใคร่ครวญหรือไต่ตองคุณเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะในอดีตคุณอาจจะรู้จักคนนี้นานมากแต่เขาอ่ะ ก็คิดนะคะว่ามันมีความพร้อมหลายด้านหลายอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะถามว่าคนคนนี้อยากจะลงทุนในความสัมพันธ์ไหมแต่ตอนนี้หมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็น energy พลังงานของคนที่นะกลับมา อ่าใคร่ครวญไต่ตองหรือทบทวนที่จะเริ่มความสัมพันธ์แบบมากกว่าเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือรู้จักกันมานานแล้วนะคะเพราะว่าต่างคนต่างต้องเยียวยาจิตใจนะคะของตัวเองก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลบางทีอาจเป็นสถานการณ์ที่มันยังไม่ใช่เวลาที่จะทำจะพัฒนาความสัมพันธ์เช่นคบแบบเป็นจริงเป็นจังมาอยู่ด้วยกันมาแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะอาจจะยังไม่ถึงสิ่งนั้นคือคนนี้เคยผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดเสียใจมีราศีธนูนะคะที่ขึ้นมาทีนี้ ในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยทำให้ตัวคุณสับสนนะคะตัวเขาก็ยังสับสนหรือไม่แน่ใจว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะเขาอ่ะจะสามารถมีความรักที่ดีได้ไหมแปลว่าคนนี้ เขาจะคิดพิจารณาถึงความมั่นคงความมั่นคงนะทางอารมณ์หรือทางใจของเขานะคะที่จะจะไม่คือมันเหมือนคนที่ไม่ยอมรับความเจ็บปวดหรือยอมรับในสถานการณ์ของความรักของความเป็นจริงนะคะว่า ก็คือความรักอ่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะความรักมันใช้อารมณ์ความรู้สึกถูกไหมคะทีนี้เขาอยากได้ความมั่นคงความ stable บางทีชาวธาตุน้ำคุณอาจจะไปเจอชาวธาตุดินก็ได้นะคะเช่นราศีพฤษภอะไรแบบนี้นะคะ กันหรือมังกรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงเขาไม่ชอบการอยู่ห่างไกลเขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่แลดูไม่มั่นคงหรือหรือเหมือนว่าเขา คิดว่าเขาไม่สามารถที่จะ control ความสัมพันธ์ให้มันยั่งยืนไปได้หรือเขามีความกลัวหรือหวาดระแวงอะไรเงี้ยทำให้ในความคิดในความรู้สึกของเขาอ่ะมันวนเขาเรียกว่ามันวุ่นวายอ่ะนะคะมันวุ่นวายกับอารมณ์ของตัวเองอารมณ์ไม่แน่ใจอารมณ์กลัวอารมณ์กลัวเจ็บปวดเสียใจคือคนที่เคยเจ็บปวดเสียใจแล้วไม่ยอมรับโลกของความเป็นจริงอ่ะเขาอาจจะมองโลกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามถ้าเขามีคนนี้คนนี้ก็ต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตและอย่างนี้นะคะแบบเนี้ยแล้วเขาก็ไปเคยเจอความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมานะคะคนแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยจะเข้ามาหาคุณแต่ในสโคปเนี้ยหมอว่าคุณกับคนเนี้ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยหรือพูดคุยนะคะมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างนะเขาทำให้คุณรู้สึกอย่างไรนะคะชาวธาตุน้ำเรามาดูต่อ นะสิบเหรียญนะสิบดาบและสิบเหรียญคนนี้เวลาที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เช่นคบแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะเขาจะเครียดแล้วซีเรียสนะคะ นะคะ เขาบอกว่าเขาอะพยายามคือเขาจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองเพื่อปรับสมดุลหมอเชื่อว่าคนนี้พิจารณาคุณนานแล้วแล้วอยากได้ความรักความสัมพันธ์แต่เขาอะมีปัญหาทางทางระบบความไม่เชื่อใจไว้วางใจนะคะแล้วก็ไม่อยากให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงอะคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดได้ไหมมันเหมือนคนที่ไม่ยอมรับโลกใบเนี้ยนะคะไม่มองโลกตามความเป็นจริงอาจจะแบบโลกสวยเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าทุกคนมันสามารถเป็นสิ่งนั้นได้นะเขาทำให้คุณรู้สึกอย่างไรคนนี้กำลังจะพยายาม นะคะพยายามอะไรคะพยายามมองเห็นความสำคัญของคุณนะคะคุณดีที่สุดคุณมีความอ่อนโยนหรือเขาอยากจะเป็นคนที่พยายามสร้างความมั่นคงนะคะทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์หรือการงานการเงินของเขาเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อแบบเนี่ยเพื่อดูแลหรือ take care คุณอะพยายามนะคะพยายามว่าเขาอะนะคะ เนี่ยอยากจะอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยต่อจากนี้นะคนนี้เหมือนจะพยายามนะคะว่าให้คุณเนี่ยมันเหมือนว่าเขาอะ ไม่ได้สนใจกับ อารมณ์ความรู้สึกของเขาและหรือปัจจัยภายนอกที่มันมีผลกระทบเช่นมีคนที่ไม่สนับสนุนหรือมันมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มีคนเป่าหูมีคนอิจฉาริษยาหรืออะไรในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคือเขาอ่ะก็มองว่านะจะทำให้คุณรู้สึกว่าให้คุณน่ะนะเขาเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเขาอยากเลือกคุณคนอื่นจะวุ่นวายอะไรก็ช่างเขาไม่สนใจนะคะเนี่ยชาวธาตุน้ำคือเหมือนว่าคุณเป็น <coughs> คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขานะ นะคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะชาวธาตุน้ำทีนี้ตอนนี้คุณและเขานะคะจะได้กลับมาอยู่ในวงโคจรนะคะอาจจะร่วมงานร่วมเรียนหรือมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์นะคะกลับมายังไม่ได้หายจากกันไปในชีวิตแบบนานมากอะไรขนาดนั้นบางคนอาจจะอยู่ร่วมงานคนละบริษัทบางคนอาจจะ คือนานๆได้กลับมาร่วมงานหรือนานๆได้กลับมาเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่ตอนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกก็คือ คุณอะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นแบบ เรารู้สึกว่าเหงา เรารู้สึกเศร้า เรารู้สึกเสียใจ ไม่เป็นนะ ไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจเราคิดนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนบ้งอะ ความสัมพันธ์ที่บ้งอะนะคะ เนี่ย คนคนนี้ในอดีตอาจจะเป็นสิ่งนั้นนะคะ แต่นะคะ นับจากนี้เนาะ เขาบอกว่า เอ่อ คุณน่ะนะคะ ตัวคุณนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ว่า เอ่อ จะกำลังสับสนว่า เอ๊ะ อะไรยังไงหรืออะไรนะคะ เขาบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ย มันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ คนคนนี้จะต้องทำงานในความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง หมอเชื่อว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะสร้างขอบเขตกำแพงให้ตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้วนะคะ ว่า เราให้เขาเป็นเพื่อนหรือคนร่วมงานหรือคนที่รู้จักนะคะ เราต้องสร้างขอบเขตเขา อ่าให้เหมาะสมกับสถานะของเขา ไม่ใช่เราทำตัวเหมือนตัวเราอ่ะเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาในการเอาอกเอาใจนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เมื่อคุณเป็นสิ่งนั้นเนี่ยเขานะคะ ก็เลยรู้สึกว่ากลัวนะคะ มีความหวาดกลัวหวาดระแวงว่าคุณอ่ะจะหายไปหรือคุณอ่ะจะมีคนอื่น มีช้อยมีตัวเลือกอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คนนี้จะพยายามกลับมาเพื่อแสดงให้คุณรู้ว่าเขาอะนะ มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ คุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขานะ ในด้านการแสดงออกอะไรก็แล้วแต่นะ ที่เขาจะทำอะนะ อาจจะอยู่รวมกลุ่มกันเพื่อนหลายคน แต่เขาจะทำให้คุณรู้ว่า ให้เพื่อนให้คนอื่นๆรู้ในสังคมว่าคุณอะพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ มีการอธิบายปรับความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนว่า นะ คนคนนี้จะแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่เหมือนเมื่อคุณและเขาอะกลับมาเจอกัน มันจะเป็นทำให้คุณและเขาเนี่ยเริ่มต้นความ ความสุข ความสมหวังนะ รอยยิ้ม ทำให้คุณอะอบอุ่นหัวใจ เหมือนว่าเขาอะนะ เปิดรับคุณนะ มากกว่าสิ่งที่ผ่านมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขยับอะนะคะ เพื่อนๆเนี่ย energy นี้นะ แต่ทีนี้บางทีอะมันยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้รวดเร็ว บางคนก็คือแค่เขาโทรหาเรา ส่งข้อความหาเรา หรือมีการพูดคุยเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ปรับความเข้าใจ ไอ้สิ่งที่มันคลางแคลงใจว่าเขาเข้าใจคุณผิดไป คุณเข้าใจเขาผิด หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ของการเคลียร์ใจนะคะ คล้ายๆสิ่งนี้นะ เอาละค่ะ น่าจะประมาณนี้ บางคนนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ เขาอาจจะติดต่อโทรหาหรือเดินทางมาหาคุณ หรือถ้าได้ร่วมงานก็อาจจะได้ร่วมกลับมาร่วมงานกันนะคะ กลับมาเจอหน้ากัน มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุย แล้วก็ทำไมคะ อยู่ใน เอ่อ อยู่ในสถานะที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะ ชาวธาตุ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนหมอแจนหรือโดเนทสนับสนุนร่วมบุญกับหมอแจนในทุกบุญนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะ พิมพ์คอมเมนต์นะสิบ สิบ สิบนะคะสิบกับสิบนะ มันเป็น energy ที่จบสิ้นความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดแล้วนะ ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักที่แบบว่า อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมาอยู่เคียงข้างฉันนะ ให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณหมอแจน ขอบคุณจักรวาลนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนรักของเราที่นะคะเขานะจะกล้าหาญหรือจะพยายามเพื่อเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ มีความเชื่อใจหรือมีความไว้วางใจในด้านความรักความสัมพันธ์หายจากความเศร้าความเจ็บปวดนะคะเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ ชาวธาตุน้ำคลิปคลิปหน้าเนาะ ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นของคุณเองนะ แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคุณที่พร้อมโอนรายละเอียดนะคะ คุณกดคำว่าเพิ่มเติมมันจะมีรายละเอียดไหลออกมา แล้วก็อ่านนะคะ อ่านกฎกติการาคาก่อนนะ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ราคาพิเศษก็คือถ้าเราจ่าย สองพัน ใช่ไหมคะ เราสามารถเก็บสิทธิ์ได้นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรา แต่เราจะได้เวลาไป สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนี้ก็คือเฉลี่ย สามสิบ นาทีแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง แต่เราต้องซื้อเป็นคอร์สนะคะ ส่วนใครอยากจะดูแค่ สามสิบ นาทีก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะดูพื้นดวงชีวิตของคุณ พื้นดวงความรักของคุณนะคะ ทั้งหมดเลยในเวลาพูดคุย แล้วก็แนวโน้มในอนาคตไปอีก หก เดือนไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้านะคะ มันจะได้เป็นคำตอบของคุณเองนะคะ ส่วนใครที่นะคะ เอ่อ ไม่ไม่สะดวกที่จะดูดวงส่วนตัวก็นะ กดไลค์กด Subscribe ไว้ เดี๋ยวหมอแจนจะค่อยๆอัปเดตพลังงานเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะ การดูดวงส่วนตัวเนี่ยนะ ดูเฉพาะผู้หญิงแล้วก็ แอล จี บี ที คิว เท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ